เป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ดัง “หมอมุก” ที่เริ่มต้นจากการทำคลิปรีวิวประสบการณ์เข้าร้าน POEM และเผยว่ารู้สึกไม่ดีกับคำพูดของพนักงาน จนเจ้าของแบรนด์ “ฌอน” ได้ออกมาตอบโต้ ทางด้านชาวเน็ตก็ได้ออกมาวิจารณ์กันสนั่น รวมถึงขุดคลิปเก่าๆของ “หมอมุก” ด้วย โดยคลิปที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ เป็นคลิปที่ “หมอมุก” ได้รีวิวร้านจานชามเซรามิกที่กำลังเป็นกระแส ซึ่งบางประโยคคำพูดในคลิปทำให้ชาวเน็ตมองว่าไม่เหมาะสม โดยช่วงนั้น “หมอมุก” พูดว่า มีหลายแบบให้เลือกเยอะ แต่ความน่ารักในแอปมีหลายลายให้เลือกเยอะกว่า แอบเสียดายที่ซื้อเยอะ ในแอปหลายใบถูกกว่านี้เยอะมาก ขับรถมาตั้งไกล เซ็ง และอีกเรื่องที่เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก เนื่องจาก “หมอมุก” ได้รับรางวัล TikTok Rising Star ซึ่งชาวเน็ตมองว่าเหมือนเป็นการซื้อเสียง เพราะก่อนหน้านี้ “หมอมุก” ได้โพสต์คลิปแจกไอศกรีมแลกกับการโหวตให้ตัวเอง เรียกได้ว่าชาวเน็ตไม่ปลื้มอย่างมาก และยังมีการขุดคลิปอีกหลายคลิปของ “หมอมุก” ขึ้นมาเป็นประเด็น ซึ่งเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรต้องติดตามกันต่อไป